ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของกฎพิเศษที่บางคนอาจจะ ลืมไปนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้คิดว่ามันเป็นกฎ ที่ทาง Facebook เขาห้ามเหมือนกันนะครับว่า ไม่ให้ลงหรือว่าลงแล้วอาจจะลดการมองเห็นหรืออาจจะกลายเป็นผิดกฎไปเลยก็ได้ก็คือเรื่องที่เรามองข้ามไปซึ่งเรื่องที่ว่านี้นะครับกฎที่ว่านี้ก็คือการที่เราลงรูปภาพของคนป่วยนะครับเวลาที่เราไปเยี่ยมคนป่วยไม่ว่าจะเป็นคนป่วยที่เป็นญาติของเราหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่เราไปเยี่ยมไข้เขานะครับที่โรงพยาบาลก็แล้วแต่หรือว่าจะมาเยี่ยมไข้เขาที่บ้านพักฟื้นอย่างนี้นะครับเราก็อยากจะลงคลิปวิดีโอให้เห็นถึงความ เห็นอกเห็นใจให้เห็นถึง ความเป็นคนที่เอาใจใส่ คนป่วยนะครับหรือว่าการปฏิสัมพันธ์ การดูแลการ ไปให้กำลังใจกับคนป่วยหรือว่า เรามองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องบวกเนาะสำหรับการทำคลิปก็แล้วแต่หรือว่าจะลงภาพของผู้ป่วยหรือว่าคนที่ก็เป็นคนไข้นะไม่ว่าเราจะไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลหรือว่าที่บ้านก็แล้วแต่นะครับอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว อันตรายมันมีอยู่ <laughs> นะเพราะฉะนั้นใครที่ทำอยู่นะครับก็ให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องของความเสี่ยงต่อการถูกลดค่ามองเห็นความเสี่ยงต่อการทำผิดกฎของ Facebook นะครับทำไมถึงบอกว่าการเอารูปของคนป่วยหรือว่าคลิปของคนป่วยที่เราไปเยี่ยมเขานะครับที่เราไปส่งมอบกำลังใจให้เขาเนี่ยให้เขาหายไวๆเนี่ย ทำไมมันถึงเป็นผิดกฎ Facebook หรือว่าทำให้Facebook ของเรานั้นถูกลดค่าการมองเห็นนั่นก็เป็นเพราะว่า คนป่วยเนี่ย กฎหมายเนาะที่ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเนี่ย <laughs> เขาบอกว่า คนป่วยเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ต้องการให้ คนอื่นหรือว่าคนสาธารณะทั่วไปเนี่ยมองเห็นหรือว่าไม่เห็นสภาพของเขาในขณะที่เขา ป่วยเขาเป็นไข้เขาไม่สบายเขามีโรคมีภัยอยู่เขาเป็น อยู่ในสภาพที่ ไม่ได้ปกตินะครับซึ่งเขาอาจจะไม่ได้แบบหน้าตาสดชื่น ผ่องใสอะไรนะครับเขาอาจจะหน้าซีดหรือว่าเขาอาจจะเป็น เหมือนกับ เขาไม่สบายในคนป่วยในลักษณะของคนป่วยนะครับหรือว่ามันก็ต้อง มีความผิดปกติจากคนทั่วไปอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการไปเยี่ยมคนป่วย ในโรงพยาบาลหรือว่าใน ที่บ้านคนป่วยอะไรแบบนี้นะครับอย่างเช่นอสม.เราจะไปเยี่ยมบ้านคนไข้และอสม.เป็นครีเอเตอร์ด้วยอย่างนี้นะครับเฮ้ยทำคลิปไปเยี่ยมคนไข้ดีกว่าหรือว่า พวกเราที่เป็นครีเอเตอร์เราไปเยี่ยมเพื่อนที่ป่วยนอนโรงพยาบาลไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ที่ป่วยนอนโรงพยาบาลหรือคนรู้จักกันที่ป่วยนอนโรงพยาบาลเราก็เอ้ยไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์กับคนป่วยดีกว่านะครับเพื่อให้เขา จริงๆก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรนะคือคนไทยเราหรือว่าคนในเอเชียหลายๆที่เนี่ยเขาไม่ได้คิดเรื่องนี้ว่ามันเป็นเรื่องที่เอาคนป่วยมาประจานเขา <laughs> หรือว่าเอาคนป่วยมาทำให้เขาดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราสื่อว่าเราเป็นคนที่ มีน้ำจิตน้ำใจมีน้ำใจไมตรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปเยี่ยมคนป่วยเนาะก็ให้เห็นถึงความสัมพันธ์มิตรภาพระหว่างเรากับคนป่วยว่าเนี่ยขนาดเขาป่วยแล้วเราก็ยังไปเยี่ยมเขาแล้วก็ยังดูแลกันดีอยู่นะแต่ว่า Facebook หรือว่ากฎหมายที่ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเขาไม่ได้มองแบบนั้นเขามองว่าเราไปถ่ายภาพคนป่วยมาไปถ่ายภาพคู่หรือว่าเราถ่ายเฉพาะภาพคนป่วยเดี่ยวๆเลยถ่ายคลิป คนป่วยเดี่ยวๆหรือว่าถ่ายเป็นคู่ถ่ายเป็นหมู่คณะ แล้วเราก็ ทำหน้าอาจจะทำพวกเราเองทำหน้ายิ้มแย้มเดี๋ยวคนป่วยเขา ยิ้มแบบเจือนๆอย่างเงี้ยเขาป่วยเขาไม่สบายอ่ะ หรือ เราอาจจะไม่ได้ทำหน้ายิ้มแย้มแล้วก็ ทำหน้าเฉยๆนะครับเรียบเฉยเหมือนกับคนป่วยเป็นเพื่อนเขาอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ทั้งนั้นนะครับก็ดูว่าเป็นการเอาคนป่วยเนี่ย มาทำให้เขาดูไม่ดีไม่ควรที่จะไปถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพเขาตอนที่เขาดูไม่ดีเขามองว่าคนเราเนี่ยควรที่จะไปถ่ายภาพกันหรือว่าไปบันทึกภาพด้วยกันตอนที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าทั้งคนทั้งหมดเนี่ยจะต้องดูดีจะต้องอยู่ในสถานภาพที่มันปกติไม่ได้ป่วยไม่ได้ไข้ไม่ได้อะไรเนี่ยเขาก็จะมองแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น เขาอีกอย่างหนึ่งเขาก็กังวลว่าเอ้ยเราไปเอารูปภาพของคนป่วยมาเนี่ยคนป่วยเขาอนุญาตไหมหรือว่าเราไปถือวิสาสะเลยแต่เราไปทำโดยพลการ ส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะทำโดยพลการคนป่วยไม่ได้อนุญาตหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็คิดไปสารพัดเรื่องของกฎหมายที่ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนอันนี้เขาก็ เป็นห่วงเป็นใยนะครับมันก็อาจจะส่งผลกระทบกับเพื่อนบางคนนะครับที่ไปเยี่ยมคนป่วยแล้วก็ <laughs> ไปถ่ายรูปคู่กับคนป่วยไปถ่ายรูป ไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวไม่ว่าจะเป็นคู่หรือว่าจะไปถ่ายเป็นหมู่คณะอะไรเงี้ยก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับมารยาทของทางตะวันตกเขาที่เป็นมารยาทสากลเนี่ยเขาก็ไม่ทำนะครับเพราะว่าเขาไม่อยากที่จะให้คนป่วยเนี่ย รู้สึกไม่ดีเวลาที่ตัวเองป่วยแล้วก็ คนอื่นเขาเห็นนะแล้วโดยเฉพาะเขาไม่อนุญาตอย่างเงี้ยเนาะแต่คนเอเชียเราคนไทยเราส่วนใหญ่แล้วนะก็มารยาทของเราก็คือเวลาไปเยี่ยมคนป่วยเวลาเราไปหาคนป่วยก็เป็นสิ่งที่ดีเราก็ชื่นชมกัน แล้วก็อาการที่เราถ่ายภาพ คนป่วยเนี่ยก็รู้สึกว่าเราอะเห็นว่าเราจะต้องบอกกับเพื่อนพี่น้องนะว่าคนนี้ก็ป่วยอยู่นะมาเยี่ยมกันมาให้กำลังใจกันแล้วสมมติว่าผมเป็นคนป่วยเองนะผมก็ ส่วนใหญ่ผมก็ถ่ายเอง <laughs> ว่าแต่ถ่ายเองไม่ค่อยมีปัญหา ถ้าเราถ่ายเองเนาะถ่ายเองลงเองเป็นครีเอเตอร์เองอย่างเงี้ยเราป่วยเราก็ลงเองได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปถ่ายคนอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่เราอ่ะมันก็มีเสี่ยงมันก็เสี่ยงต่อการลดค่าการมองเห็น หรือว่าเสี่ยงต่อการทำผิดกฎของ Facebook เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ มันก็ สองแง่สองง่ามอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเราเองเราก็เอ้ยเราอยากให้เพื่อนรู้ว่าตอนนี้เราก็ไม่สบายเราป่วยเรา อย่างนั้นอย่างนี้เราก็สามารถที่จะบอกเพื่อนได้แหละนะก็ผมก็ลงบ่อย แต่ถ้าเป็นรูปตัวเองไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นรูปของคนอื่น บุคคลที่3ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่เราก็ถือว่าเป็น สิทธิส่วนบุคคลของเราของเขานะครับ เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาที่เราจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ ให้เกียรติเขาด้วย อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ระวังนะครับ การไปเยี่ยมคนป่วย การถ่ายรูปกับคนป่วย ระวังอาจจะไม่ใช่ผลดีก็ได้นะครับ อาจจะกลายเป็นเรื่องที่ลดค่ามองเห็นแล้วก็กลายเป็นการทำผิดกฎของ Facebook ก็เป็นไปได้นะครับ วันนี้นำ ความรู้อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับ เราจะได้ระมัดระวังกันตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบใจนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ถูกใจกดคอมเมนต์ให้กำลังใจกับช่องประยงอายเมืองด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ